มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป้าแต๋นโพสต์แล้วนะคะถึงสาวิตรี จากกรณีน้องชมพู่นะคะหายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จนไปพบกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร ขณะที่ทางตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานโดยมีตัวละครโผล่ขึ้นมาเพิ่มทุกวันนะคะ แต่อย่างไรก็คงต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้งนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะได้มีการปล่อยคลิปเสียงออกมาถึง สี่ คลิป ซึ่งเป็นคลิปเสียงของผู้ใหญ่บ้านพูดถึงตาชาญแล้วก็สาวิตรี ในวันเจอน้องชมพู่เรียกได้ว่าคลิปเสียงนี้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมากค่ะ แต่ว่าทางตำรวจจะสรุปอย่างไรนั้นคงต้องรอออกมาชี้แจงอีกครั้งนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะป้าแต๋นได้ออกมาโพสต์แล้วหลังเกิดเป็นประเด็นดราม่าสนั่น โดยได้ระบุข้อความว่า กับพี่ไม่ได้ทำอะไรน้องพูดกับคนที่พูดขนาดนั้นน้องเงียบ ขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้เราได้คลานตามกันมา ขอขอบคุณโพสต์ดังกล่าวและขอขอบคุณสยามนิวค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ